สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ Pato v.2 จะมา spoil movie ของ Kamen Rider Double นั่นก็คือ Kamen Rider Double ศึกชิงไกอาเมมโมรี่ A-Z ถ้าหากคลิปนี้ได้ยินเสียงพัดลมดังเกินไป ก็ขออภัยด้วยเพราะอากาศมันร้อนจริงๆ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เอาล่ะ เราไปเริ่ม spoil กันเลย เปิดมาฉากแรกเราจะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นกำลังขน T2 ไกอาเมมโมรี่ หลังจากนั้นก็มีเครื่องบินอีกลำหนึ่งขับตามมา และชายคนนี้ก็คือไดโดคาซึมิ หัวหน้าของกลุ่มเนเวอร์ เป้าหมายของไดโดคาซึมิก็คือ T2 ไกอาเมมโมรี่นั่นเอง หลังจากเขาได้ Eternal Memory เขาก็ได้ใช้ Lost Driver กับ Eternal Memory เพื่อแปลงร่างกายเป็น Kamen Rider Eternal ก่อนที่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นจะระเบิด แล้วก็กระจาย T2 Memory ไว้ทั่วเมืองฟูโตะ ตัดภาพมาที่ฟิลิป ขณะที่เขากำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่สถานที่แห่งหนึ่งนั่นเอง จู่ๆพื้นที่รอบๆก็เปลี่ยนไป เนื่องจากมีโดพันอาละวาด ขณะที่แม่ลูกคู่หนึ่งกำลังจะถูกโจมตี ฟิลิปก็ได้เอาตัวไปบังไว้ หลังจากนั้นก็มีสาวปริศนาโผล่มาช่วยฟิลิปเอาไว้ ก่อนที่โชทาโร่จะมาช่วยพร้อมกับแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ดับเบิล ตัดภาพมาอีกฟากของเมือง โดพันที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มตำรวจอยู่ หลังจากนั้นนายตำรวจเทระอิริวก็โผล่มา แล้วก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เอ็กเซล หลังจากจัดการโดพันไปได้ T2 Memory ก็ได้ออกมาจากร่างกายของผู้ใช้ และสาวปริศนาคนนั้นก็คือมาเรียเอสแคนเบอรี่ ผมจะเรียกสั้นๆว่ามาเรียแล้วกันนะครับ ก่อนจะกลับมาที่สำนักงานพร้อมกับมาเรีย หลังจากนั้นมาเรียก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ T2 ไกอาเมมโมรี่ และก็กลุ่มเนเวอร์กับเรื่องราวของไดโดคาซึมิให้พวกเขาฟัง หลังจากนั้นโชทาโร่ก็ได้ออกรวบรวม T2 ไกอาเมมโมรี่ทั้งหมด จนกระทั่งมีครั้งหนึ่ง ก็มีพวกของคาซึมิโผล่มาพร้อมกับใช้ฮีท T2 Memory แปลงร่างเป็นฮีทโดพัน พร้อมกับขี่มอไซค์หลบหนีไป หลังจากนั้นโชทาโร่ก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ดับเบิลและก็ขี่มอไซค์ไล่ตามฮีโดพันไป และชายคนนี้ก็เป็นหนึ่งในพวกของคาซึมิ เขาได้ใช้ลูน่าเมมโมรี่แปลงร่างเป็นลูน่าโดพันก่อนจะต่อสู้กับดับเบิล ขณะที่ดับเบิลกำลังจะพลาดท่าจู่ๆไซโคลนโดพันก็โผล่มาช่วยเอาไว้ ตัดมาที่งานดอกไม้ไฟ ขณะที่ทุกคนกำลังฉลองอยู่นั้นเอง จู่ๆก็มีรถคันหนึ่งโผล่มา ซึ่งรถคันนี้ก็คือกลุ่มของไดโดคาซึมินั่นเอง ก่อนที่ไดโดคาซึมิจะเข้ามายึดฟูโตะทาวเวอร์เอาไว้ได้ทัน ตัดมาที่ฟิลิป มาเรียได้โทรมาบอกให้เอา T2 ไกอาเมมโมรี่ที่รวบรวมไว้นำมาให้เธอ พอถึงจุดนั่นหมาย ไดโดคาซึมิก็โผล่มา ฉากนี้เองจะทำให้เรารู้ว่ามาเรียเป็นผู้ทรยศและอยู่กับกลุ่มเดียวกันกับไดโดคาซึมิ หลังจากนั้นไดโดคาซึมิก็ได้แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์เอทานอลก่อนที่จะเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ดับเบิลร่างแฟงโจ๊กเกอร์ คาเมนไรเดอร์ดับเบิลต่อสู้กับเอทานอล หลังจากนั้นก็ได้รับความพ่ายแพ้ไป ทำให้ไกอาเมมโมรี่รุ่นแรกไม่สามารถใช้ได้ ตัดมาที่ฟูโตทาวเวอร์ เครื่องนี้มีชื่อว่า X Beaker และคาซึมิได้ป่าวประกาศให้ชาวเมืองรู้ว่ายังมีไกอาเมมโมรี่อีกอันหนึ่งเหลืออยู่ ถ้าหากใครพบจะได้รับเงินเป็นรางวัล โชทาโร่อยู่ที่สำนักงานและเขาได้เห็นภาพของคาเมนไรเดอร์สเกล จู่ๆฮีทโดพันก็บุกเข้ามาโจมตีโชทาโร่ ขณะที่โชทาโร่กำลังพลาดท่าอยู่นั่นเอง เขาก็ได้เหลือบไปเห็น T2 Joker Memory ก่อนที่เขาจะได้ใช้ Lost Driver กับ T2 Joker Memory แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์นั่นเอง แล้วก็ต่อสู้กับฮีทโดพันอย่างดุเดือด สุดท้าย คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์ก็ปิดศึกด้วยไรเดอร์คิก ตัดภาพมาที่ฟูโตทาวเวอร์ ฟิลิปที่ถูกลักพาตัวมาเพื่อเป็นศูนย์กลางของ X Beaker ขณะเดียวกันนั้นโชทาโร่กับเทอริอิริวกำลังวางแผนที่จะเข้าไปช่วยฟิลิปแล้วก็ยึดฟูโตทาวเวอร์คืน โดยเทอริอิริวนั้นได้สัญญากับอากิโกะว่าจะพาไปงานดอกไม้ไฟ ก่อนจะบุกเข้าไปในฟูโตทาวเวอร์ลูน่าโดพันก็ได้โผล่มาขัดขวางก่อนที่จะบุกเข้าไป หลังจากที่คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์เข้าไปได้ ก็ได้ปะทะกับคาเมนไรเดอร์เอทานอลก่อนที่จะแปลงร่าง แล้วก็ต่อสู้กันนั่นเอง โดยคาเมนไรเดอร์เอทานอลก็ได้ใช้ Maximum Drive อัดใส่คาเมนไรเดอร์โจ๊กเกอร์จนคืนร่างไป หลังจากนั้นคาเมนไรเดอร์เอทานอลก็ได้ทำการเดินเครื่อง X Beaker หลังจากที่คาซึมิกดปุ่ม X Beaker กลับไม่ทำงาน เนื่องจากฟิลิปใช้สมองของตัวเองเขียนโค้ดใหม่พร้อมกับสืบค้นเรื่องราวของคาเมนไรเดอร์เอทานอลก่อนที่จะขึ้นมาสู้กันบนดาดฟ้า ขณะที่กำลังจะสู้กันนั่นเองลูน่าโดพันก็ได้โผล่มาขัดขวาง ขณะที่กำลังจะสู้กัน จู่ๆก็มีคอเมทัลกลิ้งมา พร้อมกับชายหนุ่มที่สวมเข็มขัดอะไรสักอย่าง ชายคนนี้ชื่อฮิโนเอจิ คาเมนไรเดอร์โอสนั่นเอง เขาโผล่มาใน movie นี้เป็นครั้งแรก หลังจากนั้นคาเมนไรเดอร์โอสก็ได้แปลงร่าง แล้วก็เข้าต่อสู้กับลูน่าโดพัน หลังจากที่คาเมนไรเดอร์ดับเบิลได้จัดการคาเมนไรเดอร์เอทานอล จู่ๆคาเมนไรเดอร์ดับเบิลก็พลาดท่าโดนกังหันลมของฟูโตะถล่มใส่ แต่ขณะที่เขากำลังจะเสียท่านั่นเอง จู่ๆสายลมของเมืองฟูโตะก็ได้อัปเกรดร่างให้พวกเขากลายเป็นคาเมนไรเดอร์ดับเบิลไซโคลนโจ๊กเกอร์โกลเด้นเอ็กซ์ตรีม แล้วก็เข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เอทานอล แล้วก็ไรเดอร์คิก หลังจากนั้นฟูโตะก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง โดยที่ผู้ก่อการร้ายเนเวอร์นั้นได้สูญสลายไปหมดแล้ว End credit ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ผ้าโพกหน้าคล้ายชราวโผล่มา ก็เป็นอันจบ movie เรื่องนี้โดยสมบูรณ์ ส่วนตัวแล้วผมชอบ movie เรื่องนี้มากๆ ก็เพราะว่ามันสนุกแล้วก็เปิดตัวคาเมนไรเดอร์โอสได้ดี ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าหากอยากให้พวกเราสปอยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ เอาละ ถ้าหากชอบคลิปนี้ โอเค เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วเนอะงั้นก็คามุย